สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับช่องของเราค่ะ วันนี้นะคะก็ ด้วยความที่แบบหายไปนานเหมือนกันกับการถ่าย reaction นะ แต่ว่าด้วยความแบบทนไม่ไหวอะ วันนี้เราก็ต้องมาทำ reaction เพลงของ Billkin กันนะคะ เพราะว่าคุณ Billkin เนี่ยได้ cover นะคะพี่ๆวง COCKTAIL ซึ่ง คือเรารู้อยู่แล้วว่ายังไม่ฟังก็คือรู้แล้วว่าเพราะ นะคะ แต่ว่าต้องถ่ายเพราะว่า โอกาสมันมาแหละ คือแบบจริงๆอะ ของพีพีอะก็คิดว่าจะถ่าย react นะ แต่คือมือลั่นไป กดฟังเรียบร้อย กดดู MV เรียบร้อยนะคะ ถ้าเธอรักฉันจริงนะคะ ดูไปเรียบร้อยแล้วคือแบบเอาอดถ่าย react เลยเว้ย คือแบบ มือลั่นแต่ว่าวันนี้มือไม่ลั่นนะคะ เราจะมาดูกันดีกว่าค่ะกับแรกจะไปดูเพลงกอดในใจนะคะ ที่วง COCKTAIL cover Billkin กันค่ะ กอดในใจอ่ะเพลงแบบ ล็อกๆนี่หรอ ดี ชอบเสียงกีตาร์แบบ กีตาร์แบบนี้มากโซโล่แบบนี้มากเลยอะ
เปิดประตูต้อนรับความเหงา ตั้งแต่เราไม่ได้เจอกัน ความคิดถึงมันทรมาน แต่ในไม่ช้า มันต้องผ่านไป ภาพยังชัดเจนแม้ห่างไกล แค่หลับตาก็เจอฉันได้ แค่เธอคิดถึงฉัน กอดกันข้างในใจ
โอ้
แค่นี้ก็คงพอกับวันที่เรานั้นต้องไกล ให้ความคิดถึงนั้น ผูกใจของฉันไว้ผูกไว้ในใจเธอ อีกไม่นานก็คงได้เจอ
คนละ feel เลยอะคนละ feel กับ Billkin เลย
ภาพยังชัดเจนแม้ห่างไกล
โอ้ยเสียง
แค่หลับตาก็เจอ
เนาะเสียงพี่วง COCKTAIL อะ
ฉันได้ แค่เธอคิดถึงฉัน กอดกันข้างในใจ แค่นี้ก็คงพอกับวันที่เรานั้นต้องไกล ให้ความคิดถึงนั้น ผูกใจของฉันไว้ผูกไว้
เสีย งประสานเยอะมากลายประสานแบบเยอะมาก
ในใจเธอ อีกไม่นานก็คงได้เจอ ให้ความคิดถึงนั้น ผูกใจของฉันไว้ผูกไว้ในใจเธอ อีกไม่นานก็คงได้เจอ
เลิศ เลิศเลิศนะคะเลิศเลิศไปแล้วนะคะกับ COCKTAIL นะคะ COCKTAIL เพลงกอดในใจนะคะ เรารู้สึกว่า มันคนละ mood มันคนละ mood อยู่แล้วแหละเพราะว่าเขา arrange ดนตรีใหม่เนาะแต่ว่ามันคนละ mood กับ ของเวอร์ Billkin เนาะแอบรู้สึกว่าเวอร์ของ COCKTAIL เนี่ย แอบจะรู้สึก เศร้าๆซึมๆกว่านิดนึงไหมเพราะว่าของ Billkin เนี่ยจะรู้สึกแบบเป็นความเหงาแต่ว่าเป็นเหงาที่แบบดนตรีสนุกสนานอ่ะอันนี้ก็คือแบบแต่ดนตรีแบบเศร้าลงมานิดนึงแต่ก็โอเคเพราะมาก ในที่สุดนะคะเราก็ได้เวลานะคะไปฟัง ให้หูของเราเนี่ยเคลือบทองคำกันดีกว่านะคะกับเพลงที่ Billkin มา cover นะคะวง COCKTAIL cover เพลงเธอเฮ้ยคือมันแบบแรงมากนะแบบโหเพลงนี้นี่น่าจะตั้งแต่สมัยแบบม.ต้นอะโอ้แบบโอ้ยรู้อายุเลยอะแล้วคือนั่นแหละแบบสมัยม.ต้นแล้วคือแบบ มันกินใจอะแล้วแบบเสียง Billkin อะเธอ <laughs> เตรียมใจ ดนตรี <laughs> ขนลุกอะ
อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่นกับความทรงจำนึกถึงครั้งแรกเราพบกัน
โอ้ย ขนลุก
เธอและฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่นอยู่ภายในใจ
โอ้ ย
กลัวการที่เราไกลกัน กลัวใจจะเปลี่ยนผัน ไป ฝน
โอ้
พรำเปรียบเหมือนครั้งฉันพบเธอ แววตาของเธอยังคงติด ตรึงในใจไม่ลื
โอ้
มรักเรา ยังไม่ก้าวลงใช่ไหมหรือการเวลาหมุนไป เปลี่ยนใจจะเป็นอีกดวง เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกลเมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา หยาดน้ำค้างในยามเช้า กับลมหนาวจับใจสายลมช่วยอ่อนพัดพาความรักฉันไป
โอ
ส่งถึงใจเธอที
้
เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา การเวลาทำให้ใจคนเราเปลี่ยนผันในวันต้องไกลแต่ฉันยังคงมีแต่เธออยู่ในหัวใจเสมอ เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา
เกิดอาการ อกหักทิพย์อะรู้สึกแบบฉันอกหักอะ รู้สึกแบบฉันกำลังจะแบบร้องเพลงเธอเพื่อแบบบอกแฟนเก่าอะไรอย่างงี้เหรอ โอ้ยอยู่ดีก็เศร้าเลยอะเศร้าเลยอะ โอ้ย Billkin
ครั้งแรกเราพบกัน เธอและฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่นอยู่ภายในใจ กลัวการที่เราไกลกัน กลัวใจจะเปลี่ยนผัน ไป ฝน
ชอบมากเลยอ่ะคือแบบโอ้ โดยเฉพาะท่อนฝนพรำอ่ะตอนร้องคำว่าแบบฝนพรำอ่ะทุกคนไปฟังนะ ท่อนนี้
ฝนพรำเปรียบเหมือนครั้งฉันพบเธอ แววตาของเธอยังคงติดตรึงในใจไม่ลืมรักเรา
Billkin Billkin ค่ะพุทธิพงศ์ไม่มีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้งอะทุกคนเพราะว่า อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ แบ่งให้เธอฟังไม่ได้สักคำ คือคุณ Billkin จะไปสุดที่ตรงไหน ใครคิดว่า Billkin ร้องเพลงเพราะนะคะกด999ด้วยค่ะค่ะทุกคน Billkin 999ค่ะ วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะแล้วก็อย่าลืมไปกดฟังนะคะเพลง Billkin กันเยอะๆนะคะมันเพราะมาก จริงๆ